ดีมากครับกราบสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมก็เป็นช่องหลักนั่นเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Jorginho นะครับแปลกใจเหมือนกันเนาะนะครับผมเขาเล่นหน้าเป้าได้เฉยเลยนะครับผมสำหรับร่างนี้เนาะเป็น goal poacher นะทุกคนการอัพเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับมาดูค่าพลังกันก่อนนะครับผม จบสกอร์โอ้โห99คมกว่าเอ็มบัปเป้อีกนะครับบางร่างนะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดเลยแต่ว่า speed เนี่ยไม่เยอะนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ย channel เนี่ยอัพแบบ ใช้ speed ด้วยแล้วก็ใช้ kicking power ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอัพยังไงนะครับผมในส่วนของ skill ที่ติดมาก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก skill ยิงไกลแถว 2 อะไรแบบนี้นะครับ long range shooting long range curler นะครับ dipping shot knuckle shot rising shot มาครบเลยนะครับส่วน skill เพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้เลยตามใจชอบละกันนะครับไม่ว่าจะเป็น double touch นะครับ flip flap นะครับ Marseille turn อะไรต่างๆเนาะนะครับหรือว่าจะเป็น pinpoint crossing เนาะนะครับผมอันนั้นไปเพิ่มเอาละกันนะครับการอัพจะอัพแบบนี้นะครับสำหรับ Jorginho ร่างนี้นะครับผม8 12 แล้วก็ 8 นั่นเองนะครับผม มาดูซิว่าเขาจะโหดสักแค่ไหนนะครับอันนี้เป็น ID รองนะครับทุกคนก็ ID หลักเนี่ยขึ้น D1 ไปแล้วนี่ผมก็เลยแบบขี้เกียจเล่นเนี่ยผมก็เลยมาเล่น ID รองนะครับผมเผื่อที่แบบจะได้ไต่กันไปใหม่นะทุกคนนี่ก็เป็นการเริ่มไต่ดิวิชั่น3นัดแรกแล้วกันนะครับโดยมี Jorginho ลงสนามมาด้วยเนี่ยผมมาดูว่าจะโหดหรือว่าจะไม่โหดเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูว่า Jorginho เนี่ยจะใช้งานยังไงนี่ครับสำหรับร่างนี้ครับมาที่จังหวะนี้ครับ Jorginho การเลี้ยงบอลก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้พิ้วมากนะครับแต่ว่า ในส่วนของการจบสกอร์เนี่ยต้องมารอดูว่าถ้ามีจังหวะดีๆให้เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะจบคมไหมนะครับในส่วนของค่าจบสกอร์เรียกได้ว่าสูงมากๆนะครับมาที่จังหวะนี้ครับ Jorginho ที่ออกมาให้กับเดบรอยจี้เข้าหน้ามาครับจังหวะนี้ Jorginho ไม่ถึงเลยครับจังหวะนี้ แล้ว Jorginho พลิกหนึ่งจังหวะให้เดบรอยจังหวะนี้รู้งานกันแต่ว่ายังไม่เข้าเลยครับลูกนี้ มาใหม่กันครั้งหนึ่งครับ Jorginho ร่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่มี speed ความเร็วนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสได้ยิงหรือว่าได้ส่องเนี่ย บางทีเนี่ยที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันโกงไปปะในส่วนของการยิงการจบดูดิ โอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนแบบมีลูก curve แบบเยอะอะในหัวยิงดีกว่าแบบ พวกอะไรวะ <laughs> ไอกองหน้าสกกระเบือที่เราลงไว้อะ <laughs> นี่ครับผมมาคัตตุลามอะ คมกว่าเยอะเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคมจัดแต่อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าถ้าได้มีโอกาสได้หักยิงหรือว่าปั่นยิงเนี่ยดูดิการเลี้ยงลายเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีเลยนะครับผมเจอกับดิวิชั่น3ที่เขาเคยขึ้นถึงดิวิชั่น1ด้วยนะครับสำหรับคนนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ คมมากๆนะครับใครที่แบบไม่ได้มีกองหน้าคมๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเอา Jorginho ไปยืนหน้าเป้าได้เลยนะครับนี่อย่างจังหวะนี้ล้ำหน้านิดเดียวเองนะครับผมปลายสตาร์ทครับนี่ โอ้โห ไม่งั้นนี่หลุดไปแล้วครับ และ Jorginho เป็นตัวที่แบบ เหมือนเป็นกองหน้าธรรมชาติเลยนะครับในความรู้สึกเนี่ยผมนี่ดูจังหวะนี้แตะให้โอ้โหดูตอกส้นให้ครับ โมดริชช้าไปนิดเดียวครับโดนสกัดก่อน แล้ว Jorginho ดูการเลี้ยงบอลครับถ้าแบบปล่อยอนาล็อกเนี่ยก็คือไปได้พิ้วๆเลยครับถ้าแบบคู่แข่งไม่ได้ประกบเยอะนะครับ บางจังหวะมันมีประกบ2ตัวนะครับผมก็เลยแบบตามกันไม่ทันครับเมื่อสักครู่ แล้วยกมาจังหวะนี้ข้อด้อยของเขาอาจจะเป็นในเรื่องของลูกกลางอากาศนี่อาจจะไม่ได้ค่อยแบบได้เปรียบเท่าไหร่แม้กระทั่งการพลิกบอลอะไรแบบนี้เนาะนะครับแต่ว่าแมตช์แรกเนี่ยก็ได้ว่าเป็น man of the match ไปนี่ผมยิงไป2เม็ดเลยนะครับเรียกได้ว่ากลุ่มคู่แข่งอยู่หมัดเลยนะครับสำหรับ Jorginho นะครับในการจบสกอร์เรียกได้ว่าคมกริบนะครับขอแค่ได้ง้างก็พอครับสำหรับนักเตะตัวนี้ ดีกว่าเล่นกองกลางเยอะเลยเนี่ย <laughs> ร่าง Showtime ก็มีเนาะนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นร่างที่แบบมาเล่นหน้าได้นะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างแจกนะทุกคน สงสัยเหมือนกันว่าร่างแจกทำไมมันตึงขนาดนี้ดูดิพลิกบอลแล้วจังหวะนี้เบลลิงแฮมครับเข้าไปจบนิ่มๆเลยครับโดยทำชิ่งกับ Jorginho ครับแอสซิสต์ไป1ครับแมตช์ที่2โอ้โห Jorginho อย่างจัดเลยครับ แล้วยังไงจังหวะนี้ เป็นกองหน้าก็จริงครับแต่ว่าไล่บอลไม่หยุดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่แบบคมกว่าเอ็มบัปเป้ไปแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ชินาลองเล่นดูเนี่ยรู้สึกว่าชอบกว่าเอ็มบัปเป้อีกเนี่ยฮะ AI เรียกได้ว่าสุดจัดนะครับในส่วนของเอ็มบัปเป้เนี่ยมี Phenomenal Finishing นะครับร่างที่เล่นอยู่แต่ว่าก็ยังยิงไม่คมเท่ากับ Jorginho เลยนี่ครับมาครับ Jorginho จังหวะนี้ โดน คู่แข่งตัดไปก่อนนะครับ แล้วบอลอยู่ที่โมดริชครับจังหวะนี้ ถ้าเพื่อนๆเล่นก็จับเขาเล่นกองหน้าเลยนะครับผม ลองอัพแบบชิแนลลองดูก็ได้นี่ผมแล้วจังหวะนี้ดูดิโอ้โหอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ จังหวะนี้จ่ายให้เอ็มบัปเป้ซัดแล้วแต่ว่าไม่ผ่านประตูครับแล้ว Jorginho ก็มาเก็บงานครับรู้เลยว่าต้องกระดอนออกมาจังหวะนี้ Jorginho วิ่งมาพื้นที่ที่แบบ เข้าฮอตได้ตรงจุดเลยนี่ครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อันตรายเหมือนกันครับนี่โอ้โห ปั่นแต่ละที่เนี่ยคือโอ้ ปั่นดีจัดๆครับแม้ว่าลูก curve เนี่ยไม่ได้เยอะเลยดูครับจังหวะนี้ให้เอ็มบัปเป้โอ้โหปาดเข้าในครับคือโอกาสเยอะมากครับแล้วก็เป็นกองหน้าที่แบบสร้างสรรค์โอกาสได้แบบ มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกการยิงนะครับหรือว่าการชิ่งให้เพื่อนนะครับนี่จังหวะนี้ครับดูลองเลี้ยงปล่อยอนาล็อกดูครับคู่แข่งไม่เข้าแล้วยังไงเหมือนจะปล่อยจอยไปแล้วครับจังหวะนี้ ก็จัดให้เขาไปหน่อยครับในเมื่อเขาปล่อยจอยไปแล้วก็จัดแฮตทริกให้เขาหน่อยครับ สำหรับแมตช์นี้ครับโอ้โหแมตช์ที่2เนี่ยเรียกได้ว่า <laughs> ยิงคนเดียว3เม็ดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกเนี่ยมาจากใครอันนี้ พี่น่าจำไม่ได้แล้วนี่โอ้โหโอซิเมนยังอายอ่ะ <laughs> ยิงไม่ได้เลยครับไม่คิดว่าเป็น Jorginho ครับที่แบบโหดจัดเลยนะครับแล้วเปิดตีมาแต่ไหนไม่รู้ครับ <laughs> เดินเข้าพวกมาแล้วก็เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมไปแล้วครับเรียกได้ว่าให้ไปที่9เต็ม10เลยครับสำหรับ Jorginho ร่างนี้ครับสุดจริงครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม